คุณปู่เสียชีวิตตั้งแต่ผมอยู่แค่ผมยังแค่สี่ขวบอะไรอย่างเงี้ยนะก็ได้ฟังจากคุณย่าเล่าคุณย่าเคยเล่าคือว่า คุณปู่เนี่ย ไม่เคยถือยศถือศักดิ์ของตัวเองนะครับแล้วก็ในช่วงหนุ่มๆจนมาเป็นภรรยาเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะอยู่ต่างจังหวัดก็จะได้คลุกคลีกับชาวบ้านชาวนาชาวสวนเนี่ยเกษตรกรแล้วคุณปู่ก็ดูแลงานทางด้านที่ดินกับกระทรวงเกษตรเนี่ยก็รู้สึกเห็นใจคนเหล่านี้นะครับถึงได้พยายามคิดว่าถ้าทำยังไงที่เขาจะมีผลิตผลมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเนี่ยถึงเป็นที่มาของการคิดเออน่าจะปลูกข้าวสาลีดูนาอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาคุณย่าก็เล่าเรื่องคุณพ่อตอนหนุ่มๆ นะครับว่าตอนหนุ่มๆเนี่ยกลับบ้านบางวันก็ไม่มีรองเท้ากลับมานะถามก็นึกว่าเอาไปลืมรองเท้าที่ไหนบอกเปล่าหรอก ขับรถกลับบ้านก็เห็นคนเดินข้างถนนคนแก่ไม่มีรองเท้าใส่ก็ถอดให้เขาไปคุณพ่อก็คอยปลูกฝังผมมาตลอดกับลูกๆทุกคนนะครับว่าเอ่อเราเรามีความรู้เรามีโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นนะครับเรา ต้องเอาความรู้เอาโอกาสของเราเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นถ้าหากว่าเราเอาตัวเราคนเดียวเนี่ยสุดท้ายเราอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก นะต้องต้องแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นเขานะครับซึ่งผมก็เห็นว่านอกจากคุณพ่อจะสอนเราแบบนี้เนี่ยเรายังเห็นแนวทางตัวอย่างซึ่ง คุณพ่อรับมาจากคุณปู่แล้วคุณพ่อก็ปฏิบัติให้เราดูว่าเออ แล้วเราก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ควรจะต้องทำ นะครับผมก็เลยเป็น เอ่อเรียกว่าไงได้รับแนวทางแบบนี้ครับมาจากคุณพ่อคุณปู่มาตลอด คุณแม่ผมเนี่ยเป็นคนที่รักความเป็นธรรมความยุติธรรมมาก เห็นอะไรที่ใครถูกรังแกหรือใครไม่ชอบ ทำอะไรที่ไม่ชอบไม่ควรคุณแม่จะอารมณ์ไม่ดี อาจจะเป็นเพราะว่าครอบครัวคุณแม่เนี่ยเป็นผู้พิพากษา นะครับคุณตาเนี่ยเป็นคุณตาผมก็คือคุณพ่อของคุณแม่เนี่ยเป็นอดีตประธานศาลฎีกาเป็นคือพระมนูเวชวิมลนาคนะครับต้นตระกูลของสุมาวงศ์ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ปี พี่น้องของคุณแม่คนโตก็เป็นผู้หญิงคุณแม่คนที่สองทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นผู้พิพากษากับหมอ เป็นผู้พิพากษากันมาหมดก็คงจะได้เชื้อสายทางด้านความเป็นธรรมความถูกต้องก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยถูกปลูกฝังแบบนี้มาผมก็เลยได้ทั้งสองอย่างจากคุณพ่อคุณแม่ นะครับก็เลยทำให้บางครั้งเรารู้เออที่เราชอบความเป็นธรรมความถูกต้อง ไม่ชอบใครรังแกใครเนี่ยอาจจะได้มาจากคุณแม่ นะครับบวกกับแนวทางของคุณพ่อก็เลยทำให้เราเป็นคนแบบที่เราเป็นทุกวันนี้ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคุณพ่ออยากเป็นหมอคุณพ่อก็ได้เข้าเรียนแพทย์ที่จุฬาก็เป็นนักเรียนแพทย์รุ่นเดียวกับคุณหมอเสมพิงภูมิแก้วคุณพ่อก็เป็นนักเรียนแพทย์รุ่นเดียวกันก็เรียนอยู่ปีหนึ่งครับเท่าที่จำได้คุณพ่อบอกเรียนมาจบปีหนึ่ง ก็จะขึ้นปีสองไปเรียนปีสองมันต้องเริ่มผ่าศพ ทีนี้ปรากฏว่าไอ้วันที่เกิดเหตุก็คือว่าเขาเรียกศพอาจารย์ใหญ่เนี่ยคุณพ่อไปทดลองผ่าแล้วรู้สึกเท่าเท่าที่จำได้คุณพ่อบอกว่ารู้สึกว่าอาจารย์ใหญ่จะจมน้ำตาย แล้วก็เลยตอนผ่าผิดพลาด น้ำน้ำกระเด็นขึ้นมาท่านใส่ใส่แมสก็จริงแต่น้ำมาที่ปาก ท่านก็เลยรู้สึกแบบไม่ดีก็เลยคิดว่าไม่ใช่แนวทางแล้ว ก็เลยขออนุญาตคุณปู่ว่า จะลาออกไม่เรียนต่ออันเนี้ยเท่าที่คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าคุณปู่โกรธมาก ก็เลยปล่อยตามยถากรรมคุณพ่อก็เลยใช้เวลาช่วงนั้นไปค้นหาตัวเองนะครับแล้วก็ไปเป็นนักกีฬา นะครับก็ไปแข่งแข่งเรือใบก็ได้รางวัลมานะครับไปแข่งเทนนิสก็ได้รางวัลมานะครับก็เรียกว่าเป็นนักเทนนิสยุคแรกๆเลย ไประยะหนึ่งคุณพ่อก็คิดว่าเออถ้าชีวิตไปแบบนี้ก็คงไม่ไหวแล้วก็เลยขอคุณปู่ขอกลับมาเรียน ก็เลยไปเรียนที่ประเทศฟิลิปปินส์มหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์ในยุคนั้น ก็คนที่ไปเรียนต่างประเทศก็ไม่ค่อยจะมีนะครับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์เสร็จก็ กลับมาก็รับราชการมาอยู่ที่กระทรวงกระทรวงหนึ่งผมไม่อยากเอ่ยชื่อเพราะว่าทำให้คุณพ่อผมรู้สึกผิดหวังกับระบบราชการ ทำงานไป ปรากฏว่าเวลาเอาไปเสนอผู้หลักผู้ใหญ่กลายเป็น หัวหน้างานบอกเป็นผลงานตัวเองซึ่งทำให้คุณพ่อรู้สึกว่า มันมันไม่ถูกต้องมัน ผู้บังคับบัญชาไม่ทำตัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายก็เลย ลาออกจะจะลาออกนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ให้เปลี่ยนแปลงชีวิต จากข้าราชการพลเรือนมาเป็นทหาร คุณพ่อก็มา เข้ามารับราชการทหารในยุคของท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งในยุคนั้นก็ คนที่มีความรู้ทางต่างประเทศไม่ค่อยมีเผอิญคุณพ่อผมเรียนจบจากฟิลิปปินส์เรียกว่าภาษาก็ดีแล้วช่วงนั้นเนี่ยประเทศเรากำลังติดต่อกับต่างประเทศเยอะแล้วก็มีปัญหากับต่างประเทศเยอะพอสมควรเหมือนกันจอมพลป.ก็ให้คุณพ่อเป็นคนไปเจรจา หลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องการค้าข้าว นะครับรวมไปถึงเรื่องกับน้ำมันอะไรพวกนี้คุณพ่อผมก็เป็นคนไปดีลไปแก้ปัญหาหลายเรื่องไปเจรจากับฝรั่ง นะครับซึ่งยุคนั้นมันก็หาคนไปเจรจายากสุดท้ายก็คุณพ่อก็เป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์อีกกระทรวงก็กระทรวงเศรษฐาธิการวันนี้คงไม่มีแล้วมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะดูแลงานหลายส่วนให้กับทางรัฐบาล จนกระทั่งต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มาเป็นจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับซึ่งท่านก็มีแนวทางหลายอย่างในการพัฒนาประเทศ ก็เห็นว่าคุณพ่อผมเนี่ยมีความรู้ความสามารถและที่ผ่านมาคุณพ่อก็เป็นคนที่ทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศจริงๆ ไม่ใช่ทำงานเพื่อรับใช้เป็นลูกน้องใครนะครับจอมพลสฤษดิ์ก็เลยมอบหมายงานให้คุณพ่อผมทำต่อในหลายงานสุดท้ายก็มาให้คุณพ่อผมดูแลเรื่องพลังงานหรือเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงของประเทศ นะครับในยุคนั้น ก็เป็นที่มาของการไป ตั้งโรงกลั่นน้ำมันครั้งแรกที่ฝางเชียงใหม่แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งปั๊มน้ำมันสามทหารให้คนไทยมาใช้งานมาตลอดนะครับจนกระทั่งเปลี่ยนแปลงเป็นปตท.วันนี้ คือสิ่งที่ผมเห็นคุณพ่อนอกจากเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังและเห็นคุณพ่อ ปฏิบัติตนเกี่ยวกับการดูแลคนที่เขาด้อยโอกาสผมไม่เคยเห็นวันไหนที่คุณพ่อหยุดทำงาน คุณพ่อนั่งทำงานทั้ง ให้กับส่วนรวมพอผมถามพ่อเอ้ยพ่อพ่อไม่นอน ไม่ได้หรอกลูกพ่อยังเสร็จยังทำงานไม่เสร็จ พ่อทำอะไร ก็ทำให้บ้านเมือง ที่ปลูกฝังผมมาตลอดอีกอย่างนึงก็ก็คือเรื่องความรักในสถาบันคุณพ่อผมเนี่ยจะต้องพูดทุกวันต้องกราบรูปในหลวงแล้วก็สอนทุกวันนะครับให้เรามีความจงรักภักดี เรื่องชาติบ้านเมืองเรื่องสถาบันนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแล ช่วยเหลือคนที่เขาด้อยโอกาสกว่าเราคือตั้งแต่จำความได้ก็ได้ยินเกือบทุกวันคือสิ่งเหล่านี้มันฝังเรา